หนูต้องรักน้องนะลูก ลูกหนูนั่นน่ะ
แฟนหนูในอนาคต
อย่าอย่าหันมาทางนี้นะ
ชบูชบู นี่ มันคิดไปอยู่ในกระเป๋าอีกวะมันหวงกระเป๋ามันเหรอ
อืม ห่วงบอกว่ามันห่วงพื้นที่มัน ธรรมดาที่ไหนในชาบูอะ
ดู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 
มัดผมก่อน
คิดเถอะ หมาหน้าแก หวงเหรอ ฮะ หวงพื้นที่เหรอ
รู้จักชาบูน้อยซะแล้ว ก็บอกว่ามันห่วงพื้นที่มัน
เอาเนี่ยดูทรงนั่นน่ะ ชอบมันนิ่งเว้ย
มา
ไม่นอนในคืนนี้ เสร็จยัง ไปไปอาบน้ำเลย